สำหรับสูตรสีฟ้านะคะใครที่เป็นสิวผมขาดหรือร่วงเล็บกระดูกข้อต่อสามารถลงสูตรสีฟ้าได้เลยตอนเช้าสองซองแล้วก็ก่อนนอนได้เลยนะคะ
ทำไมว่าแล้วทำไมหนูสวยสว่าง
จ้ะ
อุ้ยขอบคุณครับสำหรับสูตรสีแดงนะคะ
ขึ้นเนาะ
ตัวนี้จะมี astaxanthin วิตามินซีกลูตาไทโอนและคอลลาเจนที่นำเข้าจากเกาหลีสี่ชนิด
จ้ะ
ห้าแสนแล้วหนูห้าแสนแล้วห้าแสน
สองสูตรนี้อุ้ยขอบคุณค่ะสองสูตรนี้นะคะจะมีคอลลาเจนที่นำเข้าจากเกาหลีสี่ชนิดนะคะจะมีคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจน
จ้ะ
type two สูตรสีแดงนะคะ ทุกคนมีคอลลาเจนสี่ชนิดแล้วก็ยังจะมีวิตามินซีกลูตาไทโอน astaxanthin ผักและผลไม้สีแดงซึ่งมีไลโคปีนต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆหนูแนะนำว่าให้กดไปเลยค่ะพี่ๆขาสองถุงหนูไม่เคยจัดราคาที่ไหนเลย นอกจากที่ไลฟ์พี่เจนนี่วันนี้
ล้านหนึ่งแล้วลูกล้าน
ว้าว
ไปต่อไปต่ออย่าลงไปต่อ
สำหรับใครที่กดในไลฟ์พี่เจนนี่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้ได้ราคาดีที่สุดเพราะว่าหนูไม่เคยจัดราคานี้ที่ไหนเลยสองถุงแบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่สาวพี่ชายจ๋ารีบกดตะกร้าให้น้องกระต่ายเลยนะสำหรับสองสูตรนี้เอาไปผสมกันก็ได้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
combo กันไปเลยจะเหมือน mix berry สองสูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ทุกคนทดแทนความหวานในซูคราโรสเลยนะไม่มีน้ำตาลนะทุกคนโภชนาการออกแล้วเรียบร้อยนะ
จ้ะ
ตัวนี้กระต่ายส่งตรวจโภชนาการนะคะ เลขอย.จดแจ้งถูกต้องนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าได้มาตรฐานแท้แน่นอนจ้า
บอก
รีวิวให้น้องกระต่ายได้ด้วยจ้า
เออบอกบอกอีสานด้วยล่ะ
รีวิวรีวิวรีวิวให้น้องกระต่าย
รีวิวให้
ว่าว่า
พี่น้อง
น้องกระต่าย
อีสานเอา
จ๋าใครที่เอาก็กดเอากดเอา
ได้จ้าเด้อ
เออบอก
เด้อ
จ้า
อีสานเลยล่ะเจ้าสำหรับขายเนอะสำหรับขายอยากจะอยากกินมากมากคอลลาเจน
คอลลาเจนของน้องกระต่ายนั่นบอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีเด้อใครที่เอาเด้อก็กดในตะกร้าเอาเด้อ
ครับ
เนอะ
พี่น้องจ๋าคอลลาเจนของน้องกระต่ายเด้อ
ผม พี่บูมกินให้หนูได้ไหม
เออ
ตัวเนี้ยเขาบอกว่ารสชาติอ่ะมันจะออกออก
อ้าย นี่ดอก
สองล้านแล้วลูก
ว้าว ตัวนี้อ่ะ